สวัสดีครับผมครับพ่อเสียเฮียวครับ
ครับสวัสดีแอดมิน FC ทุกท่าน
โอ้เป็นจังไรพ่อผมก็ได้ข่าวนี่นะครับวังขึ้นมานั่นใจบุญว่าเลขพ่อเสียเฮียวแตก3ตัวตรงๆว่าซั่น
แตก
โอ้ย
ให้ FC เบิ่งก่อน
จังว่าผมเขียน list ไอ้นี่ไว้แนวผมบ่ได้มาสัมภาษณ์พ่อน้องวดวังหันผมลงไปชลบุรีเนาะ
แม่น แม่น
ก็เลยบ่ฮู้ว่าเลขแตก3ตัวตรง เบิ่งนะครับอันนี้คือ
สุดใหญ่กับเขา06เต็ม
แต่ว่าคลิปได้ลงไปอยู่ที่พอ
ๆลงอันนี้ผมก็เบิ่งแล้วคลิปก็เห็นคือกัน
ครับ คลิปลงอยู่3ตัวตรงๆครับ906ซูมจากหน่อย ที่ใจบุญว่าทายผมก็ได้ลงอยู่แต่ว่าผมบ่เห็นไอ้906แนวตอนที่ลงมันบ่ได้ไล่เบิ่งละเอียดไหมพ่อ
แม่น
906 3ตัวแตก3ตัวตรงๆโอ้ย
นี่แหละก็คิดว่าหลักร้อยมันมาเก้าก็ ไม่เฮ็ดมันได้นะก็ซื้อไว้นิดหน่อย
เอาพ่อได้3ตัวตรงเลย
แม่น
โอ้ย
นิดหน่อย
<laughs> บ่พ่อแค่นั้นนี่ครับเลขตัวนี้ก็ยังมาเข่าอีก06เลขจุดนี่ตัวที่2เลย ว่าแต่พอแต่ว่าเท่าที่สังเกตมานี่แถวนี้เขาดีขนาดเนาะ
แม่น
ว่าถ้าศูนย์มานี่เข่าปับพอศูนย์มาเข่าปับโหลด
ศูนย์มานะ งวดนี้ก็ศูนย์มาอีก
ฮะ วันนี้กับศูนย์มาอีกกันบ่ครับ
แม่นคิดว่าศูนย์จะมาอีกสิมา03นี่วงไว้ให้แล้ว
คิดว่าศูนย์จะมาอีกกันบ่ครับงวดนี้
คิดว่าศูนย์จะมาอีกเพราะว่ามันติด นี่เด้อ หลักนี่10บนเนี่ยมันก็ติดศูนย์
ครับ
10ล่างมันก็ติดศูนย์
ก็เลยคิดว่าศูนย์มีโอกาสมาอีกงวดนี้
ศูนย์มันมีโอกาสที่ไม่อีกอยู่คิดว่า
โอ้3งวดติดเลยบ่พ่อ
แม่น
<laughs> เอาเดี๋ยววันนี้เขามาเบิ่งไอ้สูตร3ตัวแตกก่อนพ่อ เอางวดใหม่มาเมืองเลยพอดีเครื่องมันกำลังห่อนเนี่ยมันสิท้ายว่าได้โดน
เอานี่สูตรใหม่
<laughs> นี่นะครับเด้อจากสูตร3ตัวแตกครับอันนี้งวดเก่าครับ
นี่งวดเก่า
งวดที่ผ่านมานี่ครับ9063ตัวแตกครับบัดนี้มาเบิ่งงวดปัจจุบันเลย
นี่งวดปัจจุบัน
นะครับ
งวดนี้ลั่นคำมันจะเข้าอีก
ถ้าจะมาอีกว่าต่อไป
มันก็
026นะพอเนาะ
แม่นเนี่ยมันยังติดศูนย์อีกแล้ว
ยังติดศูนย์อีกอยู่ งวดนี้906ตรงๆงวดนี้026
มันอาจจะลงไปกลับหัวนะ
โอ้ ลงไปกับหัววะ นะครับนี่คือตรงจุดที่มันเข่างวดที่ผ่านมาครับงวดนี้คือ
นี่แหละ
026ลองเล่งไว้เด้อครับเด้อ เอาอันนี้คือเลขสูตรคำนวณเนาะพอเนาะ
ตัวประกอบ งาน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เลขดับก็ มาก็เอาโยงวันเมื่อกี้เนี่ยดับเอาโย
งวดที่ผ่านมาดับบน2ดับล่าง4ป่ะครับ
งาน
กะยูเนาะพอเนาะ
งวดนี้ดับบน7
ดับล่าง
3
3ลองเบิ่งว่าเลขดับมันจะมาบ่ เอานี่คือที่เป็นสูตรคำนวณ
ขึ้นมา38ล่างว่าแต่มันมาดับบัดนี้
อ๋อคิดมัก38ล่างแต่ว่ามาพอดีมาชนดับ
แม่น เพราะว่ากลุ่มใหญ่มันก็มีอยู่38
ครับ ชุดใหญ่มีอยู่38มีอยู่บ่ครับอ๋อ
ใช่กลุ่มใหญ่มีอยู่38ว่าขึ้นมาก
ครับ เอาครับ
มันมาส้นดับผมก็เลยไปซื้อไว้อยู่ดอก
ครับ เอาโอเคพ่อ
มันดับก็ได้
บ้านนี้พ่อเลขเด่นตามสูตรคำนวณเนี่ยตัวใดเด่นสุดพ่อ
ตามสูตรนี่นะ
ครับ
มันต้องตัวนี้หนึ่ง
6บ่ครับ
แมน เพราะว่านี่มันก็ติดเนี่ยนี่มันก็ติด
โอ้นี่ก็ติด 6 6 6
เนี่ย สี่
6
สูตรนี่ติดหกมัน
4สูตรนี่ติด6หมดเลย
แมนว่าแต่มันบ่เข้ากันกับสูตรไง
ครับ
ซื่อๆมันก็
บ่ขอกับสูตรใหญ่ซื่อๆกับบ่แน่เพราะว่าบางเทื่อสูตรใหญ่มันก็ มามันก็หรือบ่มาก็ได้คือกัน
แมน
แต่ว่าเด่นตามสูตรคำนวณนี่คือ6
หก
นะครับ
สูตรคำนวณนี่คือหกแล้ว
ครับ
หกก็ล่องสองละลด
เอาจังไรเดี๋ยวเร่งเลข3ตัวก่อน026นะครับเร่ง026ไปก่อนอันนี้คือเลขคำนวณ
สูตรคำนวณ
เด่น6สูตรคำนวณเด่น6เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน เด่น7แล้วก็6เดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งตัวผมเขียนรถเนาะ
แม่น
มันจังค่อยชัดครับนี่ เอาเดี๋ยวให้พ่ออธิบายสู่ฟัง จืด ตัวใหญ่ยักมากัน เอานี่คือชุดใหญ่งวดวันที่2พฤษภาคม2566นะครับของพ่อเซียนเฮียว ไล่มาจาก เด่นตาม ชุดใหญ่ มันเด่น7มันบ่
แม่นเด่นเจ็ดกับเด่นเก้าสุดใหญ่นี่
ครับชุดใหญ่เด่น7แล้วก็9นะครับเนาะแต่ว่า6นี่คือสูตรคำนวณเด่น6
คำนวณ สูตรคำนวณเด่นหก
นะครับ
สี่สูตรมันจะตรงกันตัวเดียวเลย
ครับ
สูตรคำนวณ
ครับบัดนี้ลัก10บนมาตัวใดแน่นะพ่อบัดนี้ เดี๋ยวนะ
10บน
10 บน
นี่10 บน
นี่860นะพ่อ
แม่น 860ครับนี่
โอ้ 10ล่างก็8093
แม่น
นี่คือพอว่า0มีโอกาสมาอีก
คิดว่าน่าจะไม่อีกศูนย์เพราะว่ามันติดทั้งล่างทั้งบนเขาบ่มาล่างก็ต้องมาบน
ครับ ครับ
คิดว่านั่น
งวดที่ผ่านมาหลัก10มันเข่าบ่พ่อ
เข้าตัว
เข่ามันมาครับ
หลัก นี่เลยหลักสิบ นี่
10ล่าง712
10บนบ่เข้า
โอ้10ล่าง712จับคู่กันมาเลยเดี๋ยวนะ อันนี้งวดที่ผ่านมา10ล่าง712จับคู่กันมา
แม่น นั่นนะ
ครับ แต่ว่า10บนนี่บ่เข้าเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
แต่ บอกในคลิปไปแล้วบอกว่า2กับ4เนี่ยตัดทิมเหลือแต่2ตัวนี้อยู่ในคลิปก็มี
ในคลิปให้ตัด2กับ4ทิม
แม่น
ให้เหลือไว้แต่7กับ1
เหลือไว้แต่7กับ1 ผมก็
ออก 71ซ้ำ
ออกกัน
โอ้ย
จังว่า ปานนั้น มาเสี้ยนหน่อยก็ว่าโอ้ยมันจะบอก71บ่พอ
บ่ เอาสันพ่อตัดอีกนะเพียงสันนี่นะ8093นี่
8093นี่ครับ
ครับ
คันมันตัดนี่ก็ตัด3
ถ้าตัด3เหรอครับ
แม่น
เหลือ8กับ0กับ9
เพราะว่าเก้านี่ก็ตัดบ่ได้เพราะว่ามันเข้ากลุ่มใหญ่
ครับ ครับผมเอากะ ข้างกันอยู่ตรงที่ เลขชุดเต็ม ชุดใหญ่ของพ่อเซียนเฮียวเนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นกำลังอธิบายครับพอดี ตอนแอดไปท้ายครับแดดฮ้อนแห้งครับอากาศฮ้อน โทรศัพท์อุณหภูมิสูงถ่ายคลิปต่อบ่ได้ครับผม <laughs> ก็เลยต้องนั่งมานั่งเว้าต่อเนาะครับเนาะเอาจังไดก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆครับผม นะครับเอาแอดสิเริ่มอธิบาย อีกเทื่อนึงครับผมสำหรับ ตัวเลขชุดเต็มของพ่อเซียนเฮียวครับผมหลังจากที่พ่อเซียนเฮียว ปล่อยชุด3ตัวบนไปแล้วคือ026นะครับเนาะงวดที่ผ่านมา3ตัวแตกครับผม906ตรงๆครับ งวดนี้026ครับมานี่ในส่วนเลขชุดเต็มครับเลขเด่นพ่อเซียนเฮียวนั้นเด่น7รอง9นะครับจากชุดใหญ่นี่ครับผมแต่ว่าสูตรคำนวณนั้นคำนวณได้เลขเด่นคือ6ครับ10บนมี8มี6มี0นะครับ10ล่างมี8มี0มี9มี3ครับพอเซียนเฮียวตัดเลข3ทิ้งครับ ถ้าจะตัดคือตัด3ทิ้งไปเลยนะครับงวดที่ผ่านมา หลัก10ล่างครับ เพิ่นตัดออกเหลือแค่7 1ครับก็ออกกอดข้อกันมากครับงวดนี้เหลือ3ตัวครับผม8กับ0กับ9ครับลองจับกันเบิ่งครับว่ามันจะมาบอครับผมมานี่เลขชุดเต็มของพ่อเซียนเฮียวนี่มีทั้งหมด36หางครับ นะครับ ตัวหนังสือหน่อยจักหน่อยครับผมเลขมันหลายตัวเนาะกะเบิ่งลองเบิ่งเอาครับผมตัวเน้นก็คือตัวที่วงไห้แดงๆครับ เป็นชุดคัดเด่นซะไปครับผมอย่าว่าเน้นเถอะเนาะ ชุดคัดเด่นซะ คัดเด่นก็คือ03ครับ03 06 09นะครับ29 40 51 68 81แล้วก็97ครับ นี่คือชุดคัดเด่นของพ่อเซียนเฮียวครับผม นะครับ ลองเอาไปพิจารณาครับผม นะครับถ้าเกิดว่ามักว่าชอบนำนะครับก็ลองไปจับเบิ้งครับผม แล้วก็ลักลอยพ่อเซียนเฮียวให้ครับ พ่อเซียนเฮียวให้789ครับ789ครับ ในระหว่างการพูดคุยกันครับผม แอดได้ถามพ่อเซียนเฮียวว่าพ่อถ้า จะฟันเน้นๆตัวเดียวนี่พ่อจะฟัน ตัวไหนครับ แต่ว่าพ่อเซียนเฮียวบ่ได้บอกตัวฟันเน้นเพิ่นว่า ถ้าจะซื้อเลข3ตัว นอกจาก026นั่นพ่อเซียนเฮียวบอกว่าจะซื้อ842กับ942ครับ 842 กับ 942 ว่าสั่นพ่อเซียนเฮียวว่า ถ้าเพิ่นจะซื้อนอกเหนือจาก 026 นั่นเลข 3 ตัวครับ แอดก็เลยคิดว่าแสดงว่าพ่อเซียนเฮียวเนี่ย น่าจะชอบตัวเลข 4224 อยู่ในใจนะครับ คิดว่าเด้ครับเด้ เอาจังไดก็ไปลองพิจารณาเนาะครับเนาะนะครับ